สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ ทุกคนนะ เรามาดูกันว่าในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารให้กับคุณได้รับรู้ได้รับทราบได้เข้าใจนะคะ จะเป็นพลังงานออกมาอย่างไรบ้างนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ในการติดตามสนับสนุนให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ อยากแนะนำอยากให้แนวทางกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะเป็น Queen of Swords นะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ The Sun นะคะ สี่เหรียญ Four of Pentacles นะคะTemperance นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles ว้าว The Empress นะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ เก้าถ้วย Nine of Chalice นะคะ อัศวินถือดาบแล้วก็ใบสุดท้ายของคุณนะคะ เป็นไพ่พระราชาถือเหรียญนะคะ ดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสาร นะคะ ให้คุณได้รับทราบ ให้คุณได้เข้าใจจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้ก็เป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุม เริ่มเข้าสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงหลังจากชีวิตของคุณหยุดนิ่งมาอย่างยาวนานนะคะ การเงินนิ่ง การงานนิ่ง สุขภาพน้ำหนักนิ่งนะคะ ลดให้ตายยังไงก็ไม่ลดไม่ลงเลยนะคะ นิ่งมากตัวเลขนะคะ แต่ในเดือนนี้เป็นต้นไปก็คือเป็นช่วงของการเวลาการเปลี่ยนแปลง การหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนะคะ เกิดการเคลื่อนไหว เกิดการเห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย จะเห็นว่าคุณได้รับผลความสำเร็จนะคะ เดือนนี้ก็หลายๆคนก็จะมีความกระฉับกระเฉง คล่องแคล่ว หนักแน่นนะคะ เป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ นั่นแปลว่าคุณกำลังจะมีอำนาจบารมี กำลังจะมีการเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่า มีจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณนะคะ ไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม หลังจากที่มันหยุดนิ่งมานานแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ความสุขสบายมากขึ้น หรือว่าการหยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง รวมไปถึงเห็นผลความสำเร็จทุกๆอย่างที่คุณทุ่มเท แรงกายแรงใจลงไป หากคุณโดนมนต์ดำโดนอาถรรพ์โดนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลังงานของการโดนการทำร้ายปิดกั้นความรุ่งเรืองของคุณสิ่งพวกนี้ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วนะคะมาลายหายไปออกไปจากชีวิตของคุณละค่ะนะคะคุณตอนนี้เหลือแค่จิตวิญญาณของคุณตัวคุณบุญเสบียงบุญที่คุณพกมาเกิดด้วยนะคะกำลังจะปูทางให้คุณได้พบกับความยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะหลายๆคนก็เติบโตทางจิตวิญญาณเติบโตทางจิตใจ นะคะมองเห็นอะไรเข้าใจมากขึ้นเมื่อเราผ่านประสบการณ์ร้ายๆมานะคะเรามาดูในส่วนของพลังงานดวง การงานของชาวราศีมีนเป็นยังไง ในเรื่องการงานหลายๆคนก็ คิดทบทวนมาเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะอยู่ต่อหรือจะลาออกดี นะคะก็ มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการจัดตั้งธุรกิจส่วนตัวการเลือกเส้นทางของการเป็นนายตัวเองหรือว่าช่วงเวลานี้หลายๆคนมีความแอคทีฟในการงานมากกระตือรือร้นสุดๆมุ่งมั่นสุดๆแล้วก็ การทุ่มเทการทำงานน่ะสุดพลังของคุณซึ่งเป็นการทุ่มเทลงไปแล้วมันได้รับผลดีเพราะว่าคุณได้รับชื่อเสียงคุณได้รับการยอมรับคุณได้รับการยินยอมคุณ เป็นลักษณะของการประสบความสำเร็จอย่างมากมายอย่างท่วมท้นนะคะหลังจากที่คุณอดทนมานานมากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะในชีวิตของชาวราศีกุมเนาะนะคะ การงานไม่มีปัญหาอะไรมีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นยกระดับขึ้นไปหรือได้รับการยอมรับในฝีมือของการทำงานนะคะคุณจะมีบทบาทใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะจากเดิมที่คุณทำสิ่งเดิมๆมา 7-8 ปีนะคะคุณเริ่มอิ่มตัวแล้วแต่มันจะมีการยกระดับการทำงานขึ้นไปอีกเป็นงานที่มันท้าทายเป็นงานที่ต้องดูแลอะไรที่เป็นวงกว้างๆมากขึ้นเนี่ยนะคะแต่คุณทำได้ดีนะคุณมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวคุณคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบดีมองอะไรก็มองขาดแบบทะลุปุโป่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกินกำลังที่คุณจะไปรับบทบาทใหม่นะคะในภารกิจหน้าที่การงานของคุณเดือนนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะคะไม่รู้จะขยี้อะไรให้เนี่ยออกมาดีหมดเลยนะคะ ก็มันก็คือที่ผ่านมาร้อนๆหนาวๆไปว่าครึ่งๆกลางๆเนาะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะเหตุการณ์ตรงนี้ถูกควบคุมยับยั้งเอาไว้ได้สำเร็จแล้วเดินหน้านะคะชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองแล้วกับการค้าขาย นะคะ เจ้ากรรมนายเวรไปแล้ว พลังงานวิญญาณร้ายที่ตามติดชีวิตคุณนะที่อาจจะมีใครส่งวิญญาณมานะ ติดตามชีวิตคุณเนี่ยในเรื่องของไสยเวทมนต์ดำเนี่ยก็หายไปแล้วนะคะเนาะตอนนี้เหลือแต่พลังงานของความสุข แล้วคุณจะเกิดปาฏิหาริย์ที่มันเหนือความคาดหมายในชีวิตของคุณอย่างมากเลยนะคะ คุณรอดพ้นปัญหารอดพ้นจากความติดขัด รอดพ้นจากความหยุดนิ่ง และจะเป็นความคงทนยาวนานถาวรแล้วกับสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ในเรื่องของความยิ่งใหญ่การนั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะเนาะหลายๆคนได้เลื่อนตำแหน่ง หรือบางคนก็ ก่อตั้งกิจการธุรกิจส่วนตัวของตัวเองขึ้นมา หรือสิ่งที่ทำอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะดีมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะคะ คุณจะเซอร์ไพรส์แน่นอนกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันดวงในเรื่องของการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในพลังงานการเงินนะคะ สิ่งที่ครูเห็นขึ้นมานะคะ หลายๆคนคือการเงินนิ่งมานานมาก นิ่งคือรายได้มันเข้ามาเนี่ยนะคะ สมมติคุณหาได้เนี่ยจากหาได้เดือนละ 100,000 นะคะในแต่ อยู่ๆมันก็เกิดวิกฤตทำให้การเงินของคุณเข้ามาได้แค่เดือนละ 40,000 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นเดือนละ 40,000 ที่มันต่อเนื่องมา 2 ปี 3 ปีอะแล้วคุณก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของคุณยากมาก เพราะการเงินมันมีอยู่อย่างจำกัดทำให้คุณจะต้องคอยคิดว่า จะทำอันนั้นอันนี้มันจะมีเงินไหมมันจะพอหรือเปล่าเราจะพอจ่ายหรือเปล่าคุณเหนื่อยมากนะคะ กับการเงินที่มันหยุดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใดๆเนาะ ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงโชคลาภกำลังเข้ามา กระแสทางการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ ตอนนี้ในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง หยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองค้าขายของดีมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะนะคะ หรือว่าการงานของคุณประสบความสำเร็จมากนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่นะคะ รอดพ้นจากอุปสรรค รอดพ้นจากความยากลำบากนะคะ เป็นจังหวะดวงชะตาเปิดแล้วสำหรับพวกคุณเนาะไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่ครูเห็นคือใดๆแล้วแต่นะคะ แบบหลายคนมีชื่อเสียงมาก ลูกค้าหลั่งไหลหาคุณเนี่ย ไม่รู้มาจากทิศทางไหนบ้างนะคะ ก็ที่ผ่านมานะ อย่างที่อ้อพูดอะบางคนมีในเรื่องของไสยเวทนะคะ มีคนทำเรื่องพวกนี้ใส่นะคะ โอ้โห ติดหนึบเลยนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ พ้นแล้วมันออกไปจากชีวิตคุณแล้วนะคะ มันย้อนกลับไปหาคนที่ทำแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็จะนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างสง่างาม เงินทองก็จะสำเร็จลุล่วงไปในทางที่ดีนะคะ จะออกมาในประมาณนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เรามาดูในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีหลังจากที่คุณน้ำหนักนิ่งมานานมากนะคะ ไปลดทุกอย่างคุมแป้งก็แล้วนะ คุมคาร์บใช่ไหม คุมน้ำตาลก็แล้วนะคะ ออกกำลังกายเนี่ยยังกับนักมวยเลยนะคะ ทำไมมันไม่ลดนะน้ำหนักนิ่ง ยาลดความอ้วนก็กินละ อาหารเสริมก็เอาทุกอย่างละนะคะ ใช้ตัวช่วยทุกอย่างเลยคิดว่าอย่างน้อยน้ำหนักมันจะต้องลงอ่ะมันไม่ลงค่ะมันนิ่งนะคะ ก็เดือนนี้เห็นผลนะคะคุณอาจจะไปกระตุ้นระบบเผาผลาญดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นการเร่งออกกำลังกายมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็ระบบเผาผลาญกำลังทำงานแล้วเพราะฉะนั้นตัวเลขก็อาจจะลดลงนะคุณก็เห็นว่าคุณจะควบคุมน้ำหนักได้คุณจะควบคุมการลดความอ้วนได้สำเร็จนะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจรู้สึกดีกับรูปร่างภาพลักษณ์ของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องที่ดีเนาะหลายๆคนคือแบบดูใส่ใจตัวเองอะนะคะ ดูแลมีวินัยในตัวเองอย่างเคร่งครัดนะคะ ดีมากเลยอ่ะดูคุณมีความสุขขึ้นหลายๆคนก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้า <laughs> นะคะมุ้งมิ้งมากนะคะก็ ขอให้เป็นแบบนี้ไปตลอดเนาะบางทีคุณโดนปิดกั้นการดูแลตัวเองมานานแล้วไม่มีสมาธิที่จะดูแลตัวเองแต่ตอนนี้นะคะคุณจัดเต็มมากนะคะระบบคือทั้งผิวพรรณรูปร่างหน้าตา อะไรต่างๆในร่างกายของคุณนะคะคือดีแล้วนะคะต่อมาค่ะทุกคนนะคะมาดูกันในเรื่องของ ดวงความรักของคนโสดเป็นยังไง สำหรับคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุม ก็ ตอนนี้กำลังจะดีนะคะคุณมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่อุปถัมภ์เป็นคู่ครองความรักที่เข้ามาเพื่อส่งเสริมยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นคนคนนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยหรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรืออาจจะเป็นระดับเป็นเจ้าของขึ้นไปเลยซึ่งการเข้ามาก็ค่อนข้างจะตรงมากพุ่งตรงเข้ามาแสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผยนะคะเนาะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งคนคนนี้แอบสังเกตแอบดูแอบมองดูคุณมานานมากเลยนะคะสังเกตว่าคุณนิสัยแบบเนี้ยคุณเป็นตัวตนของคุณจริงๆหรือเปล่าหรือคุณแค่สร้างภาพหรือเฟกเขาก็ดูนานมากนะคะทบทวนนะคะแต่ก็ เขารู้สึกชอบคุณมากนะรู้สึกรักรู้สึกถูกชะตากับคุณแล้วก็ อยากคุยอะค่ะเขาบอกว่าคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะจนเขาคิดว่าเขาไม่อยากให้สถานะระหว่างคุณกับเขาเป็นแค่คนรู้จักคนนะคะเขาอยากยกระดับให้เป็นแฟนกันนะคะเป็นคู่ครองที่จะแต่งงานนะคะ คนโสดจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักซึ่งมันเป็นความรักที่มาพร้อมกับหน้าที่ภาระอันใหญ่หลวงเหมือนกันแต่ไม่เกินกำลังของคุณเลยนะคะเพราะแม้ว่าจะมีภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงตามมาแต่คุณมีทรัพย์สินมีทรัพย์สมบัติมีการเงินถูกรักเป็นอย่างดีจากเนื้อคู่คนคนนี้มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจนะคะเนาะคุณจะได้เจอคู่ครองนะคะที่ส่งเสริมคุณได้ดีมากๆแล้วเป็นคู่ครองที่มาจากอดีตชาติด้วยนะคะผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้แอบมองคุณนะแอบสังเกตแอบดู นะคะ เขาบอกว่าเขา เหมือนกำลังรอน่าจะรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่จะทักทายมาหาคุณเหมือนคุณยังมีเศษกรรมกับแฟนเก่าคนรักเก่าอยู่นะคะซึ่งมันอาจจะมีความวนเวียนกันทางความรู้สึกนะคะพอคุณพ้นกรรมตรงนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวเขาจักรวาลเขาจะผลักเนื้อคู่ที่เป็นคู่อุปถัมภ์เข้ามาหาคุณนะคะจะดีกับคุณมากๆนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะต่อมาเป็นความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับตรงนี้ครูว่าดีค่ะนะคะเป็นความรักที่มันลงตัวมากยิ่งขึ้นเป็นความรักที่ดูใส่ใจ ดูแลกันมากขึ้นหลังจากที่เป็นเพื่อนกันมานานนะคะไม่เคยมีการปรับสถานะอะไรใดๆเดี๋ยวเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังไปสู่ความสัมพันธ์ของการเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวเดียวกันสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์นี้ทำให้ทุกอย่างมันช้าเพราะการเงินไม่พร้อม เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนะคะไม่รู้ว่าตัวเอง จะผ่านไปได้ยังไงจะดูแลคนอื่นได้ไหมเนี่ยในคนคุยของคุณคือเขามีปัญหาทางบ้านเขาครอบครัวเขาชีวิตเขาร้อนมากนะคะมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรือไม่ได้แสดงท่าทีออกมาชัดว่าเขาสนใจคุณนะคะแต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วการเงินพร้อมความรู้สึกพร้อมมั่นใจในตัวเองอาจจะเห็นการเข้ามาที่ผิดหูผิดตานะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าแบบเยอะมากนะคะคุณจะเห็นเลยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้แบบ เขาดูเปลี่ยนไป นะคะเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นการกล้าที่จะเปิดเผยกล้าที่จะแสดงออกทางความรักโดยที่ไม่รู้สึกเขินอายนะคะเขาบอกว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากนะคุณเป็นคนใจดีกับเขามาตลอดเลยคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะมีความเพียบพร้อมนะคะเขารู้สึกรักในความเป็นตัวคุณมากนะคะเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ มาสอนเขาเนาะสอนเขาให้รู้ว่าความรักอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นความรู้สึกยังไงสอนให้เขามีความกล้าแสดงออกกล้าที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะคือเขาดูเป็นคนที่อยู่ในกรอบมากไม่กล้าออกนอกกรอบไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆกลัวการโดนวิพากษ์วิจารณ์กลัวว่าจะไม่มีใครสนับสนุนจะไม่มีใครเห็นดีเห็นงามด้วยแต่การได้เจอคุณทำให้เขากล้านะคะกล้าจะทำอะไรที่แตกต่างจากวิถีชีวิตเดิมๆนะคะเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากกับการที่มีคุณมา support ใน way ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาคิดมาดีแล้วว่าเขาจะขอคุณแต่งงานหรือจะอยากจะใช้ชีวิตกับคุณจริงๆนะคะเพราะคุณเป็นคนที่สนับสนุนเขาได้ดีมากเลยนะคะเขามีความสุขกับความสัมพันธ์นี้นะเพียงแต่อาจจะดูเป็นคนเก็บความรู้สึกนิ่งๆนะคะไม่เปิดเผยอะไรมากภายนอกก็เลยเราก็เลยอาจจะดูไม่ออกว่าเขาชอบเราจริงๆหรออะไรเงี้ยนะเกินคำว่าชอบก็คือรักไปแล้วอะค่ะนะคะรักคุณมากนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ พลังงานดวงความรักของคนมีคู่ชาวราศีกุมนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งกันมานานนะคะหรือมีปัญหาเงินทอง นะคะมีปัญหาหนี้สินมีปัญหาค่าใช้จ่ายเยอะแล้วการเงินมันหาได้ยากมากขึ้นนะคะหาได้น้อยนะคะแต่ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพราะพวกคุณช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคของการมีปัญหาทางการเงินปัญหาทางหนี้สินความวุ่นวายใดๆทั้งปวงนะคะเหมือนโดนขจัดไปแล้วนะคะความทุกข์อุปสรรคนะคะ พวกคุณ จะเป็นคู่ที่มีความเหนียวแน่นต่อกันมากเป็นความรักที่มั่นคง นะคะคุณจะโดนแฟนของคุณหึงคุณมากหึงหวงมากเพราะว่าตอนนี้คุณดูดีนะคะ หลายคนก็ลดหุ่นนะคะ หรือไปทำหน้ามาไปทำหัตถการนะฉีดหน้ามานะ มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของใบหน้าอะไรต่างๆคือคุณดูดีขึ้นนะดูดีจนเขารู้สึกว่าเขาหวงและเขาหึงมากและอยากจะแสดงความเป็นเจ้าของออกมาในความสัมพันธ์นี้นะคะก็ในส่วนตรงนี้นะคะอ้อมมองว่า จะสมหวังเนาะหนึ่งที่ผ่านมาเขาปล่อยให้คุณพยายามอยู่ในความสัมพันธ์เพียงลำพังแต่ตอนนี้ เขาจะลุยแล้วเขาจะบุกเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะเขาจะเป็นคนที่จะแสดงความเป็นผู้นำออกมานะคะแล้วก็รักครั้งนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของมือที่3ใดๆพวกคุณจะเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นและมั่นคงกันมากๆนะคะนี่คือเรื่องราวดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะนะคะ ก่อนจากการขอฝากนะคะสีผึ้งวัตถุมงคลเครื่องรางตัวแรกจะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับการเจรจาความรักความสัมพันธ์การง้อแฟนเสริมเสน่ห์เสริมสร้างความมั่นใจดึงดูดเนื้อคู่นะคะอยู่ที่499 บาทนะคะ ต่อมาค่ะสีผึ้งเมตตามหานิยม นะคะตลับนี้นะคะสำหรับการทาเพื่อค้าขายขายของดีนะคะเรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้าอยู่ที่299 บาทนะคะทักได้เลยใครสนใจตัวต่อมาค่ะจะเป็นเบี้ยแก้เป็นเครื่องรางนะคะชนิดหนึ่งสำหรับการช่วยป้องกันไสยศาสตร์มนต์ดำอาถรรพ์วิญญาณร้ายแก้ดวงตกนะคะอยู่ที่399 บาทถ้าคุณสั่งเบี้ยแก้คุณก็จะได้สีผึ้งตัวนี้ไปด้วยแถมให้นะคะต่อมานะคะสมเด็จพระนางพญานะคะก็เน้นเป็นพุทธคุณในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยขจัดภัยอันตรายอะไรต่างๆนะคะจะอยู่ที่399 บาทแถมสีผึ้งเมตตามหานิยมตัวนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะนะคะเป็น จี้ของท่านเทพทันใจนะคะ เน้นการขอพรได้ทุกเรื่อง เน้นการค้าขายนะคะ เรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้านะคะ อยู่ที่ 399 บาท แล้วก็แถมสีผึ้งเมตตามหานิยมตัวนี้ให้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆในการติดตามสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ